คุณสัตย์คุณและคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับผมเข้าป่ามากับปากกากยอทิมูเลในอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ครับช่วงนี้ครับชาวบ้านที่นี่ครับเขาจะเข้าไปหาแมงชนิดหนึ่ง ซึ่งจะฝังตัวอยู่ตามต้นปาล์มป่าเดี๋ยวเราไปดูครับว่ากว่าชาวบ้านเขาจะเอาตัวออกมาและเอาไปทำกินเขาทำกันยังไงครับ พี่ชาติชาวบ้านห้วยผาหมู่ 8 ตำบลแม่นาจรอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ พาผมเดินเข้าป่าในเขตดอยอินทนนท์และจุดที่พี่ชาติจะพาผมไปหาของกินในวันนี้จะต้องเป็นป่าที่ค่อนข้างโปร่งมีต้นปาล์มป่าขึ้นเต็มไปหมด และต้นปาล์มชนิดนี้ล่ะครับเราจะไปหาแมงชนิดหนึ่งมันจะฟักตัวอยู่ในยอดอ่อนของต้นปาล์มมันครับ คนที่นี่เรียกแมงชนิดนี้ว่าแมงด้วนครับวิธีการสังเกตต้นปาล์มที่จะมีตัวแมงด้วนพี่ชาติเล่าว่าให้ดูจากยอดอ่อนต้นปาล์มที่แห้งตายหรือจะสังเกตจากขี้ของมันลักษณะจะเหมือนกับขุยมะพร้าวแบบนี้ครับ พี่ชาติรับประกันว่าจะมีตัวให้เห็นอย่างแน่นอนครับ นี่แหละครับ เป็นอาหารของเราวันนี้ ซึ่งชาวบ้านที่นี่นะครับเขาเรียกว่าถ้าภาษาไทยเราเรียกว่าแมงด้วนนะพี่ชาติเนาะ
ครับผม
แมงด้วนถ้าเป็นภาษากะเหรี่ยงล่ะ
ขี้
ขี้อะไรพี่
ขี้ตับโล
ขี้ตับโปร
ครับผม
คือชาวบ้านเขาบอกว่า ไอ้ตัวแมงด้วนเนี่ยมันจะเริ่มตัวแม่มันจะบินมา หย่อนไข่ไว้ในต้นปาล์ม
ต้องฟัง
ในช่วงเดือน
กันยาครับ
กันยายนนะฮะพอมาถึงช่วงสัก กุมภามีนาเมษา
ครับ
มันก็เริ่มจะฟัก เป็นตัวแม่เป็นแมง
แม่
ซึ่งนี่ครับ พี่ชาติเขาก็หาตัวแม่มาให้ผมได้ เป็นแมงที่ผมก็ไม่เคยเห็นนะฮะนี่ครับตัวมันจะเป็นอย่างนี้ฮะแต่นี่ยังเล็กอยู่นะพี่นะมันยังใหญ่กว่านี้ได้
ครับยังเล็กอยู่
บ้านเราเรียกชาวบ้านเราเรียกว่าอะไรพี่
โกมีค่า
กัวมีคา
ครับ
มันจะเป็นมีงวงฮะเห็นไหมตรงหัวมันหน้ามันจะมีงวงคล้ายๆช้าง แปลกดีเหมือนกัน ทั้งๆที่ไอ้ตัวนี้มันจะใหญ่ แต่พอมันฟักเป็นตัวแล้วจะมาเป็นตัวนี้ใช้เวลา 7-8 เดือน คือชาวบ้านเขาบอกว่ากินได้ทั้งสองอย่าง ทั้งตัวนี้กับตัวนี้ แต่ตัวแม่มันเนี่ย ชาวบ้านเขาบอกว่าถ้าคนกินแล้วแพ้จะแพ้ขั้นรุนแรง จะแพ้นี่มันยังไง มันจะเมาหรือมันยังไงพี่
ทาครับเกลือ
มันจะคัน
ก่อนที่จะไปหากินเนี่ยเราต้องไปดูต้นปาล์มก่อน แล้วเสร็จแล้วต้นปาล์มแบบตรงนี้มันจะแห้งตรงนั้นยอดมันไม่แห้ง
ยอดจะแห้ง
ครับทั้งแห้งนี่มันจะมีด้วงข้างอยู่ข้างใน
ไม่ถึงยอดอ่อนตรงกลาง
ครับ
มันจะแห้งก็คือมันตายแล้ว
ครับตาย
อันนั้นให้ตั้งข้อสังเกตว่ามันจะมีตัว
มีตัวแน่นอนครับ
แล้วยังไงอีกพี่
มันจะมีขี้ออกมาแล้วดูสังเกตดูว่ามีขี้ แล้วผมไปตาก
ที่มันจะเป็นขุยๆสีน้ำตาลนั่นเหรอ
เป็นขุยๆสีน้ำตาลครับ
อ๋อ พอเราเห็นอย่างนี้พอว่ามีแน่เราก็
ตากเลยครับ
ตัด มันจะอยู่ยังไงพี่ เราต้องตัดเข้าไปลึกไหมหรือตัดทั้งต้นยังไง
ตากมันตายแล้วตากทั้งต้นก็ได้ตากทั้งเกิ่งก็ได้
มันจะอยู่ตรงกลาง
มันจะอยู่ตรงกลาง
พอเห็นบอกว่า พอไอ้ตัวเนี้ย พอเราตัดมันออกมาแล้วเห็นบอกว่ามันจะเริ่มแม่มันจะเริ่มไข่อะไรยังไงนะพี่ ช่วงไหน
ช่วงเดือนกันยาครับขายเดือนกันยานี้จะเริ่ม แล้วจะอยู่นาถึงประมาณถึง8
พอหลังจาก
เดือนนะ
8 เดือน
แต่กันยานี่จะเริ่ม เพราะ ผ่ากันยาตุลาพฤศจิกานี่ไปหากินได้กันแล้ว
อ๋อเริ่มจะหากินได้แล้วเริ่มจะเป็นตัวที่เราได้กันเมื่อกี้ใช่ไหม
ครับ ครับครับครับ
แสดงว่าช่วงนี้เรามานี่เกือบจะหมดหน้ามาแล้ว
ครับหมดหน้าไปแล้ว
ใกล้จะหมดแล้ว
ครับ
ยังเหลืออยู่นิดๆหน่อยๆ
ครับเหลือไม่มากหรอก
วิธีกินแมงชนิดนี้ วิถีชีวิตชาวบ้านห้วยผาหรือปกาเกอะญอทีโมเลจะกินกันง่ายๆครับ เพียงแค่ก่อไฟย่างแมงด้วนให้สุก มีข้าวเปล่าน้ำพริก หรือเกลือเม็ด ก็สามารถอิ่มท้องไปได้หนึ่งมื้อ ตามวิถีชีวิตชาวบ้านที่หากินอยู่กับป่าครับ
ครับผมอาจจะมี2-3กรณีครับผมหนึ่งอาจจะย่างไฟแล้วกินได้เลยกับจิ้มกับน้ำพริกหน่อยหนึ่งหรือว่าจิ้มเกลือ และที่อย่างที่สองนี่ จะไปทอดกินกับน้ำมันแล้ว
ทอดแบบใส่กระทะทอดไข่อะไรอย่างเงี้ย
ครับผมทอดแบบใส่กระทะ แล้วก็มันจะมีอีกกรณีหนึ่งถ้าคนที่ชอบกินพริกน้ำพริกจะตำกินกับน้ำพริก
เอาไปตำใส่กับน้ำพริกเลย
ครับผม
อ๋อเห็นบอกว่าไอ้แมงนี้เนี่ยถ้าคนกินไม่ถูกก็จะแพ้เหมือนกันมันเป็นยังไงบ้างครับพ่อหลวง
ครับผมแมงนี้ถ้าคนที่กินไม่ถูกนี่อาจจะมี2กรณีที่อาการที่จะออกมานี่ก็คือ1อาการจะออกมาตามเต็มตัวจะเหมือนโดน แม่โบ้งอย่างนี้ครับ
อ๋อแบบ ผื่นคันอะไรขึ้นใช่ไหม
ผื่นคันไงครับ อย่างที่สองเนี่ยอาจจะ แพ้อยู่ข้างใน จะไม่ออกมาข้างนอกแต่อาการหายใจนี่หายใจไม่ออก
คุณผู้ชมครับ ตัวแมงด้วนเนี่ย รสชาติก็จะมันๆอย่างเดียวครับ ก็จะมีกลิ่นเฉพาะ ก่อนหน้านี้เนี่ยเมื่อปีที่แล้วผมเคยไปทำตัว แมงลักษณะแบบนี้คล้ายกันแต่มันจะอยู่ในยอดของหน่อไม้ ตัวเหมือนกันเลยครับ รสชาติก็คล้ายกันแต่พอสอบถามชาวบ้านที่นี่เขาบอกว่า พอมันมาฟักตัวเป็นแม่แล้วมันจะเป็นตัวคนละแบบไอ้นั่นจะเป็นลักษณะเหมือนเป็นตัวด้วงกว่างตัวดำๆที่มี เขา ใหญ่ๆที่เราเห็นตัวกินอ้อยอ่ะแต่ไอ้ตัวนี้เนี่ยพอฟักแล้วมันจะเป็นตัวแดงๆมีปากยาวๆคล้ายๆงาช้างงวงช้าง ซึ่งรสชาติที่นี่เนี่ย มันจะเป็นรสชาติแบบบ้านๆบุกๆกินกับเกลือเนี่ยแหละครับสุดยอดครับ ถ้าอยากจะลองของแปลกแบบนี้ต้องมาที่นี่ครับ บ้านห้วยผาตำบลแม่นาจรอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ครับนอกจากทางเหนือแล้วนะครับ